ขโมยกันเยอะมาก ผมก็ถามคุณหนึ่งว่าแล้วส่วนตัวเนี่ยรู้สึกอันตรายไหมตอนนี้ เขาบอกว่าสองวันที่แล้วเนี่ยยังไม่รู้สึกนะ แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว เพราะดูเหมือนกับว่าไม่หยุด สวัสดีครับ ก็จะมาอัปเดตเรื่องสถานการณ์นะครับ ไฟลุกที่อเมริกา เข้าไปวันที่เจ็ดแล้วนะ ที่ชาวอเมริกันนะครับ ยังออกมาบนถนนประท้วงกัน เกี่ยวกับการที่ตำรวจผิวขาว สังหารชีวิต ต้องพูดคำว่าสังหารชีวิตเลยนะครับ จอร์จ ฟลอยด์นะครับ ผู้ชายผิวดำที่มินนิแอโพลิส มินนิโซตา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ จาก ซี เอ็น เอ็น เช้านี้นะครับ ดูนะครับ คนยังเต็มถนนเลยครับ โดยที่พรกฉุกเฉินเนี่ย <coughs> ที่อเมริกาเนี่ยได้ออกมาแล้ว ว่าทุกคนต้องเข้าบ้านก่อนหนึ่งทุ่ม แต่ก็เหมือนกับว่าไม่มีใครสนใจแล้วไม่ต้องเหมือนกับหรอกครับ ไม่มีใครสนใจเลย ออกกันมายังเป็นพัน อันนี้ที่นิวยอร์กนะครับ ที่ลอสแองเจลิส ที่มินนิแอโพลิส ออกกันมาเป็นพัน เมื่อคืนผมได้คุยนะครับ กับเพื่อนผมนะครับ คุณหนึ่งนะครับ นักธุรกิจนะครับ หลายล้านนะครับ ที่ลอสแองเจลิส คุณหนึ่งเนี่ยมีร้านอาหาร มีร้านส่งของออก มีธุรกิจเยอะมากบนฮอลลีวูดนะครับ เขาก็ได้บอกมาว่าเมื่อวานเนี่ย บนถนนฮอลลีวูด กลางเมืองใจกลางของลอสแองเจลิสเลยเนี่ย ก็ได้มีคนออกไปประท้วงกันเป็นพันเลย ร้านอาหารไทยนะครับ บางร้านก็โดนกระทบในการที่มีคนโยนก้อนหิน บุกเข้าไปทำร้ายทำลายนะครับทำลายทรัพย์สินค้า ร้านอาหารไทยที่อยู่ในชุมชนไทยทาวน์ นอกจากนั้นร้าน High End นะครับแบรนด์เนมที่สรรพสินค้า The Grove จะมีร้านอย่างกับ Louis Vuitton Hermes Tumi Coach ก็มีคนทำร้ายสินค้าทำร้ายร้านวิ่งเข้าไปเอาสินค้าออกมา ขโมยกันเยอะมาก ผมก็ถามคุณหนึ่งว่าแล้วส่วนตัวเนี่ยรู้สึกอันตรายไหมตอนนี้ เขาบอกว่าสองวันที่แล้วเนี่ยยังไม่รู้สึกนะ แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว เพราะดูเหมือนกับว่าไม่หยุดนะครับ ไม่หยุด คนไม่หยุด ก็มีคนก่อการร้ายสองสองชนิด คนที่ออกมานะครับ โดยที่พยายามที่จะสงบ แต่มาใช้สิทธิ์ของตัวเอง กับพวกที่ฉวยโอกาส แล้วก็ใช้การประท้วงอันเนี้ยมาเป็นการประท้วงที่รุนแรง ขโมยของนะครับ แต่เห็น ข้างหลังผมนะครับเมื่อกี้นะครับ รูปของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีของอเมริกา ตอนนี้แน่นอนครับก็กำลังถูกกล่าวหาอย่างสูงว่าเป็นผู้นำที่ห่วยนะครับแทนที่จะออกมาพูดให้ประชาชนใจเย็นลงหาวิธีนะครับสมานฉันท์ยุติเรื่องนี้โทษตำรวจผิวขาวอธิบายให้ประชาชนฟังว่าความยุติธรรมจะกลับมาหาสังคมในอเมริกาได้ยังไงโดนัลด์ทรัมป์กลับทางประธานาธิบดีอเมริกาออกมาพูดว่าจะใช้กำลังจะใช้ทหารลงมาแทนหน้าที่ตำรวจเพื่อจะจับพวกที่นะครับไม่ยุติการประท้วงก็เป็นสิ่งที่กำลังโด่งดังมากในอเมริกาเพราะในประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับน้อยครั้งมากหรือเกือบจะไม่เคยมีเลยที่ประธานาธิบดีของอเมริกาจะประกาศออกมาว่าจะใช้กำลังทหารเข้ามาระงับหรือสู้นะครับกับประชาชนสงสัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะไปอ่านหนังสือนะครับวิธีระงับการประท้วงของประชาชนจากทหารเมืองไทยมั้งแต่ผมก็ดีใจที่ชาวอเมริกันนักการเมืองอเมริกาคนที่เขามีสติออกมาติโดนัลด์ทรัมป์ทุกคนเลยว่าการเป็นผู้นำประเทศชาติไม่มีสิทธิ์ที่จะนำทหารลงมาบนพื้นแล้วก็มาใช้หน้าที่แทนตำรวจแต่สำคัญที่สุดก็คือมีพวกที่พวกเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์เลยพวกรีพับลิกันที่ออกมาบอกเลยว่าผิดทำไม่ได้ประธานาธิบดีอเมริกาไม่มีสิทธิ์ใช้กำลังทหารเพื่อมาสู้กับประชาชนแม่อยากให้ผู้นำประเทศชาติเราอยากให้กองทัพทหารเรานะครับแต่สำคัญที่สุดอยากให้พวกที่เห็นด้วยกับทหารเรานักการเมืองที่สนับสนุนทหารเราได้ฟังคำพวกนี้จากปากคนที่เขามีสติจรรยาบรรณแล้วรู้ว่าประชาธิปไตยแท้จริงแปลว่าอะไรที่เขาถึงจะอยู่พรรคเดียวกลุ่มเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์ก็มาบอกประธานาธิบดีว่าไม่ได้ตำรวจคือตำรวจทหารคือทหารเมื่อมีการประท้วงกันบนถนนให้ทหารออกมาช่วยหรือสนับสนุนหรือเสริมกำลังได้แต่ทหารไม่มีสิทธิ์ที่จะจับประชาชนหรือทำร้ายหรือทำอะไรรุนแรงกับประชาชนนะครับนี่คือเป็นการถกเถียงกันที่ยิ่งใหญ่ในอเมริกาวันนี้ว่าทหารจะมีสิทธิ์ลงมา ช่วยจำกัด นะครับ การประท้วงคราวนี้ได้ไหมหรือเป็นหน้าที่ของตำรวจ ก็เป็นสิ่งที่น่าดู ว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วถึงเขาจะมีปัญหานะ แต่เขาเจริญแล้วเนี่ย เขาแบ่งหน้าที่ระหว่างทหารตำรวจกับประชาชนยังไง คราวนี้เรากลับมาข่าวที่นู่นหน่อยนะครับ แล้วจะยุติยังไง ยังไม่มีใครตอบได้เลยครับ เพราะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่นักประท้วงเขาพูดกันอยู่หรือคำถามที่เขามีกันอยู่ตอนนี้คือว่าทำไมตำรวจอีกสามคน ที่ช่วย นะครับตำรวจที่โดนจับเข้าไปแล้ว ฆ่าผู้ชายผิวขาวนี้ทำไมยังไม่โดนข้อหาเลย ยังเดิน บนถนน ด้วยเสรีภาพ งั้นผมเชื่อว่าการประท้วงคราวนี้จะไม่ยุติ จนกว่าตำรวจอีกสามคนนี้ นะครับที่เข้าไปจับจอร์จฟลอยด์เนี่ย ก็ถูกกล่าวข้อหา แล้วก็เข้าคุกด้วย แล้วอีกโจทย์หนึ่งก็คือว่าตำรวจนะครับเดริกโชวินเนี่ย จะโดนคดีสูงกว่านี้ไหม เพียงแต่เป็นการฆ่านะครับ ภายใต้มาตราสามไม่ใช่มาตราหนึ่ง เมื่อวานนะครับได้มีรายงานนะครับจาก autopsy ใช่ไหมอะไรการสูตร จานสูตรใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร autopsy เนี่ยครับที่ไปตรวจร่างของคนที่ตายแล้วเนี่ยออกมา ทั้งของรัฐกับทั้งของที่ครอบครัวของคุณจอร์จฟลอยด์ได้จ้างหมอเข้าไปดู นะครับ เขาก็บอกกันทั้งคู่ว่าแน่นอนเป็นการฆาตกรรม ตายเพราะมือของตำรวจนี้ คิดดูสิครับ จากการประท้วงที่อเมริกานะครับเดี๋ยวให้ดูรูปกันอีกทีนะ อยากให้พวกที่มีอำนาจทั้งหลายทั่วโลกเลยนะ พวกที่เราเรียกว่า ใช้แต่อำนาจหรือคิดว่ามีอำนาจของรัฐ ทำร้ายประชาชนเนี่ยสุดท้ายแล้วดูไว้นะครับ ไม่มีอำนาจไหนในโลกนี้ ที่มีอำนาจมากกว่าอำนาจของประชาชน เมื่อประชาชนถึงจุดแล้ว ที่เห็นว่าความยุติธรรมไม่มี พวกที่ใช้อำนาจทำอะไรเกินไป นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณจะเห็น อย่านึก ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเขาจะทนได้ แน่นอนทุกคนกลัวปืนหมด ทุกคนกลัวโดนจับหมดทุกคนกลัวลูกกระสุนหมด แต่มามาถึงจุดหนึ่งครับ ที่ความเบื่อหน่ายที่ความ เจ็บปวด ที่ความทนไม่ได้แล้วเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เราเห็นที่อเมริกาตอนนี้เกิดขึ้น แล้วให้ชัดเจนเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่อเมริกาวันนี้ผมพูดฟันธงเลยครับ มาจากการที่มีผู้นำที่ไม่ดี มีผู้นำที่ประชาชนไม่ให้เกียรติเลย ที่จะออกมาเป็นเสียง ที่ระงับความ ปั่นป่วน ที่จะดึงให้คนทั้งประเทศ นะครับมองเห็นอนาคตของประเทศชาติหรือตัวเองได้ รู้สึกตลอดเวลาว่าเอื่อยให้กับกลุ่มนะครับกลุ่มเดียวคือกลุ่มผิวขาว หรือกลุ่มคนที่สนับสนุนเขา ฟังแล้วเหมือนประเทศไหนที่คุณอยู่อยู่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ครับ บทเรียนมันมีอยู่หน้าจอทีวี เพียงมีใครไปที่ทำเนียบนะของประเทศไทยนะ เราเปิดทีวี ให้ รัฐบาลนี้ดู ให้ทหารเราเห็น ให้พวกที่คิดว่าประชาชนทนได้ทนได้ทนได้ ดูที่อเมริกา ว่าอะไรเกิดขึ้นครับพรกฉุกเฉินก็ไม่ work ที่อเมริกา ตำรวจจอบนถนนแค่ไหนก็ได้ก็ไม่ work แต่ทำไมอเมริกาวันนี้คนที่ประท้วงเขาถึงมีพลัง เขามีพลังเพราะว่า คนผิวขาว คนรุ่นใหม่ ไม่ใช่คนดำอย่างเดียวครับที่ออกมาประท้วง ที่ไม่เห็นด้วยกับความที่ไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้น มีคนผิวขาว มีคนรุ่นใหม่ ออกมาจอยกันเป็นพลังที่ไม่ใช่พลังแต่คนมืด สู้เพื่อผลประโยชน์ของคนมืด แต่เป็นทุกคน ที่ออกมาประท้วงกันเพื่อเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวม เมื่อไหร่นะครับคนไทยเรานะจะมองเห็นอันนี้นะ ว่าคนที่อาจจะไม่โดนกระทบโดยตรง จากการที่ไม่มีความยุติธรรมในประเทศชาติ คิดว่าตัวเองโดนกระทบเพราะมันไม่แฟร์สำหรับทุกคนในประเทศชาติวันนั้นแหละครับ อำนาจของรัฐจะลดไป และอำนาจของคนจะมีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากการประท้วงนะครับ การประท้วงและการก่อร้าย ที่เข้าไปทำลายตึก ที่เข้าไปขโมยของ ที่ทำให้ของเสียหายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ประท้วงได้ แต่ประท้วงด้วยความสงบความเงียบผมชอบที่ผมเห็น ว่ามีหลายกลุ่มเดินออกไปแล้วเวลาเจอตำรวจปุ๊บก็คุกเข่าเลย แต่แน่นอนครับมันก็จะมีไอ้พวกเนี่ยแหละ ที่กวนที่ก่อร้าย ที่เห็นว่าเป็นโอกาสที่จะฉวยโอกาสให้กับตัวเอง อันนี้ไม่ได้สร้างให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ แต่สร้างให้ความเกลียดชังยิ่งเกิดขึ้นมากอีก อเมริกาวันนี้เป็น บทเรียน หรือควรจะเป็นบทเรียนให้กับพวกที่คิดว่าอำนาจ ชนะทุกอย่าง อเมริกาวันนี้ควรจะเป็นบทเรียน ใช่พวกที่มีอำนาจทุกคนเห็นว่าเมื่อไม่มีความยุติธรรม ก็ไม่มีคำว่าสงบ อเมริกาวันนี้ควรจะเป็นบทเรียนให้ทุกคนเห็น ว่าประท้วงอย่างรุนแรงก็ไม่มีประโยชน์อะไร วันนี้อเมริกาควรจะเป็นบทเรียนให้ทุกคนเห็น ว่าเวลาประชาชนบอกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยประชาชนก็จะ ออกมาใช้เสียงของตัวเองแล้วรัฐก็จะทำอะไรไม่ได้ อเมริกาวันนี้นะครับ อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างแย่ แต่มันแย่เพราะอะไรครับ มันแย่เพราะผู้นำไม่ดี คนคนเดียว ทำให้อเมริกาที่เคยเป็นประเทศชาติที่เป็น ไฟสว่างของเสรีภาพ ไฟสว่างของความยุติธรรม ไฟสว่างของการเป็นผู้นำของโลก กลายเป็น ความมืด ความมืด ของ fairness ของ peace ของ civility เพราะอะไรครับ เพราะผู้นำไม่ดี ก็ ไม่อยากโยงไปนู่นโยงไปนี่นะ แต่ก็อยากให้ผู้นำประเทศชาติเราเนี่ย ได้มาทบทวน คนที่อยู่รอบข้างผู้นำประเทศชาติเรานะครับ ได้มาทบทวน ว่าอย่าให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ ผมไม่อยากเห็นรูปพวกนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเลย แต่ถ้าตอนนี้นะครับ หลังจากโควิด สิบเก้า แล้วนะ เศรษฐกิจยังไม่ดี เงินที่เพิ่งกู้ไปหลายโกดล้านเลยเนี่ยนะ มีการโกงกินกัน โดยที่วันนี้ผมก็ตกใจนะ Bangkok Post นะครับ โดยที่ Bangkok Post ส่วนมากจะเป็นหนังสือพิมพ์ที่เชียร์รัฐบาลนะ ไม่ค่อยต่อว่าหรอก ยังออกมาเขียนเลยว่า ตอนนี้เริ่มมีการน่าเกลียดกันแล้ว กับไอ้เงินโกดล้านเนี่ย เพราะมีการวิ่งกัน ล็อบบี้กัน ว่าใครจะมีอำนาจมาคุมเงินนี้ Bangkok Post ก็วิจารณ์ออกมาว่าชัดเจนมาก พอเงินอันนี้ถูกอนุมัติออกมาปุ๊บ ก็มีการล้มคุณอุตตมะทันทีเลย เพราะมีคนอยู่ในกลุ่มของพลังประชารัฐเนี่ยนะที่อยากมาคุมกระทรวง การคลัง เพื่อจะได้ดูแลเงินนี้ ผมพูดให้ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาฟังแล้วท่านก็เข้าใจนะครับ หลายคนบอกว่าผมโจมตีรัฐบาลไม่ใช่ครับ ผมพูดทุกอย่างด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ผมไม่อยากเห็นสิ่งที่ผมเห็นในภาพ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเกิดขึ้นในเมืองไทย ท่านประยุทธ์ครับ คนยังให้เกียรติท่านอยู่เนี่ย เพราะด้วยส่วนตัวเนี่ยเขายังมองว่าท่านหรือรัฐบาลท่านเนี่ย เรื่องโกงเรื่องกินเนี่ย ยังอยู่ในมาตรการที่รับได้ แต่ผมขอเตือนสตินะครับ กับคนรอบข้างท่านประยุทธ์ด้วยนะครับ อย่ามูมาม เงินที่ประชาชนได้ให้คุณไปกู้เนี่ยคือเงินผมนะ คือเงินพี่น้องประชาชนนะครับ คือเงินภาษีเรา แต่สำคัญมากกว่านั้นคือเงิน ที่อัน คนในอนาคตเนี่ยต้องไปจ่ายกลับ ลูกผมวันนี้อายุสิบหกนะ ต้องเป็นคนที่ไปนั่งจ่ายกลับหนี้อันนี้ เพื่อให้คุณมาดูแลประเทศชาติวันนี้ จะไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับรัฐบาลนี้เลย ที่ทำให้ประชาชนเห็น ว่าเงินเนี้ย ไม่ได้ไปอยู่นะครับ ในบ่อน้ำที่จะมีปลาพิรันย่าพวกเนี้ย ที่จะเข้าไปหาทุกวิถีทาง ที่จะมาเป็นผลประโยชน์ของตัวเองหรือของพรรคตัวเอง เริ่มนะครับ ให้ท่านประยุทธ์เห็นว่า ท่านเป็นนายกที่ดีได้โควิด สิบเก้า ได้ดูแลกันอย่างดี นะครับ อย่าตกม้าตาย กับเงินที่เป็นเป้าหมายที่ทุกคนมองและเล็งอยู่ อย่าให้การปรับคอรมอคราวนี้เอาคนที่เป็นอี หรือไม่มีประสบการณ์ในการบริหารเงินมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวง การคลัง เพราะถ้ามีกลุ่มอีเข้ามาเนี่ย คนก็จะชัดเจนเลยว่าเตรียมตัวเพื่อจะโกงประชาชนกับเงินนี้ ตอนนี้ท่านประยุทธ์นะครับผมแนะนำอย่างสูงไงเงินก็ถูกอนุมัติไปแล้วนะควรจะตั้งมาตรการแห่งชาติ ให้ประเทศชาติเห็นเลย ว่าการเบิกการใช้ การจ่ายหนี้กลับของเงินที่เพิ่งกู้ไปเนี่ยจะทำยังไงเพราะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะแต่ถ้าท่านชัดเจนขึ้นมา สิ่งที่ท่านเห็นที่เกิดขึ้นที่นิวยอร์กลอสแอนเจลิสมินนีแอโพลิสลาสเวกัสแอตแลนตาก็จะไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย แต่ผมพนันเลยครับ ถ้าเกิดประชาชนเห็นว่าความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นอีกแล้วการโกงกินกันมาอีกแล้วแล้วลูกผมต้องมาจ่าย หนี้กลับ หลังจากเขาเรียนจบแล้ว เพราะว่ารัฐบาลนี้ตัดสินใจ ที่จะเอาเงินของประชาชนไปโกงเนี่ย นิวยอร์ก แอล เอ ก็จะมาแบงคอกก็จะมากรุงเทพนะครับ อเมริกาตอนนี้ชัดเจนมากครับ กำลังแตกแยก เพราะผู้นำไม่ดี กำลังแตกแยก เพราะประชาชนที่นอกจากผิวดำแล้วเริ่มมองเห็นแล้วว่าประเทศไปทิศทางนี้ไม่ได้ ความยุติธรรมไม่มี คนไทยครับ เห็นจากอเมริกานะครับ ประชาชนชนะตลอดครับเมื่อประชาชนตัดสินใจ แต่ประชาชนก็จะแพ้ตลอดเหมือนกัน ถ้าเราออกมาประท้วงด้วยความรุนแรง ถ้าเราออกมาประท้วงด้วยความไม่มีการคำว่าสุภาพ ถ้าเราออกมาประท้วงและใช้คำหยาบคาย วิธีประท้วงมีเยอะครับ ประท้วงด้วยความสงบก็มีมาร์ตินลูเทอร์คิง กันที นะครับ หรือจะประท้วงอย่างจตุพร นะครับสนธิสุเทพ ณัฐวุฒิก็ได้แต่เห็นไหมครับดูคนที่เป็นผู้นำประท้วงของประเทศชาติเราสิ สนธิลิ้มทองกูล สุเทพเทือกสุบรรณ ณัฐวุฒินะครับ อะไรพวกนี้ จตุพร แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาไม่มีเลย เพราะสุดท้ายแล้วพวกนี้เอาไว้ชัดเจนนะครับไม่ได้ออกมาประท้วง เพื่อประชาชน แต่ออกมาประท้วงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเจ้านายตัวเองหรือกลุ่มตัวเอง คนอเมริกาวันนี้ที่มันกำลัง work อยู่เนี่ยเพราะเขาออกมาประท้วงให้ส่วนรวม เขาออกมาประท้วงด้วยจิตใจ ที่เห็นว่ามีการผิดเกิดขึ้นและอยากสร้างการถูก งั้นถ้าประเทศไทยจะประท้วงคราวหน้านะครับ ประท้วง เพราะส่วนรวมเห็นร่วมกัน ว่าความยุติธรรม หรือประเทศชาติเราไปทิศทางผิด อย่าประท้วงเพราะมีนายทุนมาจ้าง อย่าประท้วงเพราะอยากล้มใครล้มคนนั้น ล้มรัฐบาลเนี่ยไม่มีประโยชน์ในการประท้วงเลยครับ ล้มระบบที่มันสร้างให้มีรัฐบาลอย่างเงี้ยถูกต้องมากกว่าครับ อเมริกากำลังไฟลุกอยู่ แต่ผมว่าสุดท้ายไว้เนี่ยเหมือนกับป่านะครับ บางทีไฟมันต้องไหม้มั่ง ป่าต้องถูกเผาออกไปเพื่ออะไรครับ เพื่อต้นไม้ใหม่ จะได้ปลูกขึ้นมา ผมเชื่อว่าหลังจากการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์แล้วเนี่ย เราเห็นอเมริกาที่ใหม่ แล้วผมหวังจากจิตใจจริงเลยนะครับ ว่าไฟอันเนี้ยมันจะเผาไปถึง
จำไม่ได้
การเลือกตั้งคราวหน้าของโดนัลด์ทรัมป์
ถ้าถ้าลองถ้าเจอยามแล้วลอง
การเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ว่าเขาจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีของอเมริกาแล้ว
ถามยามที่
ไม่ต้องปฏิวัติอเมริกา ไม่ต้องอะไร แต่สุดท้ายแล้ววิธีที่อเมริกาเขาปฏิวัติคืออะไร คือเขาออกมาใช้สิทธิ์ เพื่อไม่ให้คนที่เขาคิดว่าห่วยเนี่ยเป็นนายกเป็นประธานาธิบดีต่อ เมืองไทยทำไม่ได้คุณทอม เพราะมีรัฐธรรมนูญ ที่ไม่ให้สิทธิ์ของประชาชนเต็มที่ที่จะเลือกนายกคนใหม่อ่าอย่างนี้สิครับ ไม่ต้องมาประท้วงให้คุณประยุทธ์ออกจากตำแหน่ง ไม่ต้องมาท้วงให้รัฐบาลนี้ล้ม มาประท้วงสิครับคนไทย เอาสิทธิ์ของคนเรากลับมา แล้วก็บอกเลยเพื่ออะไรเพื่อเลือกตั้งคราวหน้า สิทธิของประชาชนจะได้กลับมา อันนี้รัฐบาลจะไม่มีสิทธินะ ที่จะมาโจมตีคุณทำร้ายคุณ ถ้าคุณไม่ได้ประท้วงเพื่อจะไล่เขาออก แต่ประท้วงเพื่อจะเอาสิทธิ์คุณกลับมา เห็น example ที่ผมให้ไหม
ให้มาเมื่อวาน
คิดกันดีๆ เวลาประท้วงอะไร อย่าเป็นอาวุธของคนอื่นที่จะไปโจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง ปัญหาของประเทศไทยไม่ใช่ว่านักการเมืองห่วยหรอกครับ แต่ปัญหาของประเทศไทยคือระบบมันยินดีให้มีนักการเมืองห่วยนะครับ เข้าไปมีอำนาจ ฝากทุกคนนะครับ จิตใจให้นิ่ง ดูประสบการณ์ของอเมริกาให้ดี ว่าสุดท้ายแล้วพลังของประชาชนเนี่ย
แต่ว่าถ้ามันเขียนว่าอรุณมาลาก็น่าจะใช่
ยิ่งใหญ่แค่ไหน ยิ่งใหญ่กว่าปืน ยิ่งใหญ่กว่ารถถัง เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์ ที่จะล้มสิ่งที่ไม่ยุติธรรม God bless all of you. God bless America. ขอให้ทุกคนที่ออกไปใช้สิทธิมนุษยชน มีสิ่งยิ่งใหญ่ปกครองเอาไว้ แล้วก็หวังจริงๆ ว่ามีคนที่ถึงท่านนายก ถึงรัฐบาลนี้ ถึงท่านอภิรัชต์คงสมพงษ์ทหาร ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อย่าให้สิ่งที่เกิดขึ้นที่อเมริกาวันนี้ มาเกิดขึ้นในเมืองไทย เราไม่ยากเลย พยายามสร้างความยุติธรรม อย่าโกงกินประเทศชาติ ประชาชนไทยก็จะไม่ออกไปประท้วงนี้ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ วันพุธนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้คือ วันคล้ายวันเกิดใช่ไหมเขาเรียกว่า Happy Birthday นะครับ to our Queen Happy birthday to our Queen นะครับ วันนี้เป็นวันที่ประเทศไทยนะครับ ร่วมจิตร่วมใจกันนะครับ ส่งพรที่ดีนะครับ ให้กับพระราชินีเรานะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ God bless.
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล